สวัสดีครับช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับ มาฟังภาคสองมื้อนี้ตอนจบนะครับผม ปู่เพิ่นสิว่าจังไดครับผมมาฟังจากช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ไปฟังกันครับผมไปฟังกันครับ
ให้พ่อประทานพรให้ลูก ให้ เอฟ ซี สายบุญขององค์ปู่ได้มีโชคมีลาภได้ช่วยกันสร้างนะลูกเด้ออืมอ่ะในเมื่อขอพอมาเด้อลูกเด้ออ่าพ่อก็สิโปรดภัยลูกอืม
ใหม่ขอแนะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
อืมสี่สามแปดเด้อลูกสี่สามแปดเด้อลูก
สี่สามแปดสาธุสาธุปูสี่สามแปด
เก้าศูนย์ลูกเก้าศูนย์แล้วลูกเด้อ
สาธ
สาธุ
ุ
สาธุสาธุสาธุเด้อพ่อเด้อ
สาธุปูสาธุสาธุ
อืมนั่นนะลูก
สาธุพ่อ
ซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างแล้วลูกเด้อ
สาธุพ่อลูกเว้าความใดเป็นความนั้นล่ะลูกมาเต็มร้อยค่ะให้ลูกได้เด้อพ่อเด้อ
อืม อืม อืม
อืม
เว้าแล้วเฮ็ดให้มันได้เด้อลูก
เฮ็ดได้พ่อเฮ็ดได้เฮ็ดได้
อืม
เฮ็ดได้สาธุ
รับปากพ่อแล้วต้องเฮ็ดเด้อลูก
รับแล้วรับแล้วพ่อว่าสิคือผู้อื่นเพิ่นบ่
อืม
สาธุพ่อ
ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากจิตเกิดจากใจเจ้าของเด้อลูกเด้อ
สาธุ
บ่แม่นการเปรียบเทียบผู้อื่นเด้อลูกเด้อ
สาธุพ่อ
อืมนั่นล่ะลูก
ว่าแต่พ่อเมตตาสงสารว่าแต่พ่อให้นั่นเถาะ
เฮ็ดด้วยจิตเฮ็ดด้วยใจลูกบารมีจั่งสิเกิดเด้อลูกเด้อ
สาธุพ่อ
อืม
อืม ได้มาสร้างเด้อพ่อเด้อ
เออได้ว่าทางแล้วหรอกอืม นั่งท่านละเอ้ย ว่าว่าโตนี่ใช่ไหม เอ้าว่าโตมันออกคักนะ เอ้ยมาว่าคักมาเลยใช่ไหมปูที่ผักขาว วันนี้ปูที่ผักขาวปล่อยเอง
อืม
ปล่อยเองว่าใช่ ปูตาปล่อยได้ไหม ปล่อยได้ แต่ให้ปล่อยตัวเดียวกัน
อืม
สี่สามแปด มาว่าเสียงพอบ่ดีเสียงว่าว่าว่าดังเพิ่มเพิ่มมาจำหน่อยชวนความจำหน่อยชวนความจำหน่อย นั่นแหละ องค์นี้แหละองค์ที่ปล่อย ที่ดอนปูตา ได้รับบรรพาไก่จากองค์ปูที่ผักขาวแล้วลูกเด้อในเมื่อเพิ่นสั่งเลยเสร็จแล้วช่างหอปูที่ผักขาวเรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์ทำงานให้พ่อ ทำงานให้เพิ่นคือหนัง คุณนำบอกอสาราสั่งอันนี้สงให้จับของสร้างบุญสร้างกุศล เออให้ลูกหลานได้มีเกาะกำบังเวลาตายไป ชูพบพุ่มใหม่อืม ก็จะได้เห็นแสงสว่างนำทางไปแล้วลูกเราว่ามันมืดมน เพราะฉะนั้น ลูกหลานชูผู้ชูคนเออ ต้องมีใจเที่ยงมันชัดถือชื่อต้อง
สาธุ
อืม จะทำก็ทำไม่ทำก็ต้องทำหมายว่าเราปากแล้ว
ครับผม
อือฮึ
โอเคไหม
โอเคครับ
โอเคค่ะ
โอเค
ตั้งขันได้ไหม
คือพ่อว่านั่นล่ะ
ถูกต้อ งคุณนะ
โอ้ย
วันที่หกมกราคมสองห้าหกห้า มาอีนั่งว่าสงสัย อีพ่อไหนมาแสดงมาบอกเนาะว่าฉันใช้วันเกิด ว่าพ่อก็อยากเคล็ดแดงอยู่จักน้อยนั่นแหละ ไปรุ่งร่างว่างว่าไม่ไผเห็นมือพอจักคน
อืม
มาขี่ไล่ขี่เลย มาหาเพ่งช่องเบิ้งกับว่าเห็นเลย อีนั่งนกเย็บกับช่องว่างว่าเห็นเลย ดื่มเราไอ้แห้งเป็นหายว่าเห็น อาปากขาวหวานขาวหวานขาวหวานไกลไกล
ครับ <chuckles>
โอ้ลืมส่องเบิ่งเนาะ
อีน้ำแตงโมก็จังมันจมอีหยังกระดอกกระเดียวว่าเห็นเลยจับคืออะไร อ่ะเบิ้งไผ่ปากว่าเห็น อีนางรัชชาพาโชคก็มีแต่ดื่มเด้มอยู่หัน ว่าไม่ไผเห็นจักคน บักเสียเองแค่เป็นห้าบาท เขาเธอเขาเธอเอาผ้าแพร่พ่อไปคล้องพ่อดู
<laughs>
ว่าสิเอามันเต็มเมื่อคืนด้วย อีว่างว่าว่าให้ได้พอ ปีใหม่มาฉันอะอารมณ์อร่อยไปแต่คล้องข้ออยู่ห่างเราว่าเสียเอง เห็นไหมมันคือผีบ้าอยู่ห่าง
อืม
เบอร์พ่อหูจักว่าว่าเบอร์อะไรมาหาแข้ง
อืม
ครับผมเบอร์ได้ละปู
อืม
บ่ไม่เบอร์
ว่างว่างเปล่า
อยากหูจักได้พอว่าท่าน
อืม
ทั้งเลยตาคือเห็นนะ
อืม
ผู้ว่าตาคือว่าเห็นไหมอีนางนกแกนไว้กับว่าเห็นนะ ทั้งเลยตาเปล่าว่าเห็นนะ ต้องส่องด้วยจิต ต้องส่องด้วยใจ มือนั้นพอว่ารุนรางวัลนั่งบ่ให้รางวัลพอจักอัน อีนางว่าว่าให้จังไรเขาว่าไม่เบิกว่าค่ะ ได้เบิกอีเป่าว่าทางว่า โอ้ยน่าพอว่าถือไหนเลยถือไหนเลยถือไหนเลยไปงานคือว่าเบิ่งดีๆเบอร์พ่อก็เขียนไว้อยู่
อืมนี่เอามาเบิ่ง
มาถือได้ถือได้แท้
แม่นปู่มีผู้ใดเบิ่งเลยเอาไปใช้ผู้แผ่นนั่น
มาถือได้ถือได้แท้ ว่าไม่ใครเอะใจจะคนว่ะว่าไม่ใครสงสัยพอจะคนว่ะ
โอ้ยผู้ใดสงสัย
ว่าพ่อเบอร์ไหนโอ้ยว่าถือได้
จั่งใด
ว่าไม่ใครเห็นเลย
บ่เห็นบ่มีแปลนหลายๆบ่เห็น
ไอ้นั่งมันแต่แว่นแห้งบ่เห็นตาแห้งบ่เห็นเห็น อ้าวบ่เห็นอีหยัง ของพ่อคุณจักว่าว่าเบอร์ไหน
รู้จัก
ไม่มีใครรู้เลยใช่ไหม
ศูนย์ทนแล้วพอ
อืม
No
เป็นจั่งซั้น
ยังไม่ถึงเวลาบอก
อืม
ของเองนั่งว่าเบอร์สิบสี่มันบอก
สิบสี่ปู่
พ่อไปกองไอ้พ่อมากองได้
โอ้ แม่ครู่เบอร์สิบเก้าปู่จับได้เบอร์สิบสี่
เบอร์สิบเก้า
อืม
แม่นบ่
จับได้เบอร์ศูนย์นะว่ามีเบอร์ไหมปู่
แม่นบ่พอ
อ้ายมาถือได้แท้
เบอร์อีพ่อก็เบอร์ศูนย์ตัว
เป็นหยังคือว่าพักกันเบิ่งดีๆฉันว่าเกิ้งอยู่กับหลังว่าเขินอยู่
อืม
บ่เห็นแล้วมันแปลนแม่ลายปานนั้น
เอามาสิเขียนให้เบิ่งโอ๊ย
เอาเขียนเอาเอากระดาษมานั่งหน่อย
เขียนอ่านว่าออกหลายกว่า
ปากกาสี
เอามาทั้งพี่เขียนเป็นทั้งนี้ทั้งนี้เขียนว่าเป็น
สีแดงครับ อืม
อีพ่อสิเขียน
หาเขียนหนังสือด้วยกัน
อ่ะแค่หนักน้อย
เขียนจังไรเล็กน้อยเขากับว่าเห็นไว้มา
ปากกา
ปากกา
สิเขียนเอาว่างไว้
มีไหมใหญ่ๆไหม
บ่ปากกา
เอามาว่างไว้นี้
โอ้ยมันน้อยจะเกินไปพี่แม่หนักน้อยเจ้า
เอา <coughs> พี่แม่ข้างนั้น
มันน้อยโพดติอีพ่อ
สี
แม่บอก
ใช้ปากกาน่ะ
เอาสีน้ำเงินอย่างใหญ่ๆนี่
เอาทานมาเขียนให้ถือว่าเขียน
เอาพ่อเอาเอาทานเขียน
เอาทาน
บ่เปิดแม่
อืม
เปิดไป
เปิดจังไร
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เอาเปิดให้ได้ตัว
เปิดแล้วแม่พอนี่แม่
ใช่
เปิดแล้วค่ะ
เขียนจังไรวะ
เขียนปูจะเขียนมานะแล้วค่ะ
จับกระดาษไว้
เขียนเบอร์อีพอนั่นล่ะ
ให้จังไรเขาสิเห็นพอเขียน
เห็นทุกพอเห็นเห็นเขียนโหลดพอ
เบอร์อะไรพูดเลย
เอาคักๆคือมาซื้อม้าแดงเด้อ
แค่จังไหน แล้วเขียนหวังจังไหนมัน
เขียนหม้องหั้นล่ะพ่อเขียนหม้องหั้นล่ะ
แล้วพอเขียนว่าเนาะ
เขียนเขียนพ่อเขียนเขียนชัดๆ
เบอร์เขาเขียนแต่ว่าฝึกจักมาโอ้จะขีเขียนจังไหน
อืมคือจั่งอีพ่อเขียนให้ลูกหนึ่งเจ็ดนั่นล่ะพ่อ
คือจังไหนวะ อ๋อเขียนจังไหนเขียนเลย
อืมเขียนเลยพ่อเขียน
เบอร์นี่ล่ะ
พ่ออย่าเขียนภาษาขอมเด้อ
เขียนใครไว้มึง
อืม เออเอาจั่งซั้นล่ะพ่อ
ไปใครไป
สาธุสาธุสาธุปู่ส
เอาซะโอ้สาธุสาธุพ่อ
นี่ล่ะเบอร์นี่
สาธุ
าธุสาธุ
ว่าพักกันเขียนเขียนจังสี่ล่ะ
บ่เห็นบ่เห็นพ่อ
สาธุสาธุ
เอาพักเขียนจังสี่ล่ะ
นั่นเห็นแต่ศูนย์มาอัน
ศูนย์เก่าเลยครับเด้อ
นี้ นั่นล่ะ
เขียนข้างหลังมาไว้ข้างหน้าได้พอ
ครับ
เอาเอาจั่งซั้นเอา
เขียนข้างหน้ามาไว้ข้างหลังไม่พอพอเขียนตัวข้างหลังก่อนข้างหน้าเลย
พ่อเขียนตัวทางทางหลังเป็นตัวทางหน้าเด้
เออพอเขียนตัวข้างหลังก่อน
อ อืมนั่นล่ะ
น่าเราว่าพักกันถือว่าเอาปากกามาพอเขียนเอาทานถ้าพ่อมันบ่ออกเนาะ
จักแล้วเห็นตั้งแต่แปลนไม้ลายอยู่ลูกก็ว่าศูนย์หยังน้อพ่อศูนย์หยังน้อ
เขาบอกเอามาให้ว่าปากกามึงน่ะว่ามีจับทานเขียน
อืม พัด พอบัดทีนี้เอาเก้าออกหน้าเนาะพ่อเนาะ
การนั่งว่าเขียนตัวข้างหลังก่อน
เขียนตัวทางหลังก่อน
พอเขียนหนังสือพอถึงเขียนข้างหลังเลยจังถือว่าเขียนข้างหน้า
ครับ
สาธุเด้อพ่อเด้อนกแก่นแว่นนั่นเลาปึก
พอว่าได้บอกเลยได้พอเขียนคือ
อืมเขียนซื่อๆก็บ่เป็นหยังดอก
ผู้ที่ผักขาวว่าว่าให้บอกว่าค่ะ
บ่บอกก็บ่บอกซั่นตั่ว
เออ ก็คือฉลาดก็คือพอฉลาด
พ่อ
พ่อกับพ่อบอกอีกพอเขียนเอาว่าเขาว่าไง
พ่อนก โอ้
ผู้ใดที่ท่านพอรับ
พ่อ
ว่าว่าเป็นห้าอีหลี
นกแก่นแว่นปึกก็เลยเขียนให้ซะ เขียนซะเขียนคือจั่งหนึ่งเจ็ดนั่นแหมคือจั่งให้ม้าแดงนั่นแหมทั่วโลกเลยเดะพ่อหนึ่งเจ็ดนี่
เอ้า
ได้คักได้แน่ก็แม่นหนึ่งเจ็ดนั่นล่ะ
มาจะใช้อีกว่ะ
บ่แต่งวดที่แล้วพู้นแหมพ่อตั้งแต่เพิ่นเอาม้าแดงมาให้พ่อพู้นแหม
นี่เลขปู่ตาเขียนให้นะ
เออ เบาตั้งแต่แปดปีขึ้นหลังเอามาเบาไม่
เอาจั่งซั้นแหล้วเอาจั่งซั้นแหล้วเพราะอีพ่ออย่างรู้แหม
โอ้ ยมาทับถุงข้างนอกอีนั่งนกแกงแว่งเออ
บ่สับสนดอกพ่อเอาคักคักโลด